สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำวิธีการใช้งานแอปของ Google หลักๆ บางแอปโดยตรง โดยไม่ต้องผ่าน Gspace ในเครื่อง Huawei HMS บางรุ่นที่รองรับ LightHouse นะครับ ส่วนรุ่นไหนรองรับยังไงบ้าง ผมจะโน้ตไว้ใต้คลิปให้นะครับ ในอนาคตอาจจะรองรับเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ รุ่นที่ผมแนะนำอยู่นี้ก็จะเป็น Huawei Nova 10 SE เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับว่าแอปใช้งานได้หรือเปล่า อันนี้ผมโหลดมาไว้ก่อนนะครับ ใช้งานไม่ได้ มันก็จะเด้งนะครับแบบนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยนะครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอป Gallery แล้วไปตรงคำว่าฉัน แล้วไปตรงการตั้งค่า ก่อนจะไปตรงการตั้งค่าเราไปถอนแอปพลิเคชันออกก่อนก็ได้นะครับ จากหน้านี้เลย ไปที่ตัวจัดการการติดตั้ง แล้วก็ไปที่ติดตั้งแล้วถ้ามันไม่โชว์อย่างนี้ไหม เราเห็นนะครับ เรากดดูเพิ่มเติม แล้วก็เลื่อนหาคำว่า Lighthouse แล้วก็กดถอนการติดตั้งเลยครับ แตะลูกศรนะครับที่เป็นลูกศรชี้ลงเนาะตรงนี้เล็กๆนะครับ แล้วก็กดถอนการติดตั้งแล้วก็ถอนทั้ง2ตัวนะครับ แล้วก็ถอนการติดตั้ง ไม่ต้องไปสนใจนะครับ มันก็อาจจะฟ้องอย่างนี้ เป็นเรื่องปกติ เสร็จแล้วเรากด back ทีนึงครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่า แล้วก็ไปที่คำว่าประเทศภูมิภาคนะครับ เปลี่ยนให้เป็นมาเลเซียแล้วก็กดเปลี่ยนเลยนะครับ หน้าจอมันอาจจะมืดไปนะครับ เพราะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยมาเลเซียตรงกรอกรหัสมันอาจจะหน้าจอดำๆนะครับโอเค เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปให้เราทำการดาวน์โหลด Lighthouse เลยครับ กดค้นหานะครับ แล้วก็กดติดตั้งเลยซึ่งในอนาคตอาจจะทำมาเป็นเวอร์ชั่นไทย ไม่ต้องเปลี่ยนที่เป็นภูมิภาคก็ได้นะครับเสร็จแล้วนะครับ อย่าเพิ่งออกไปไหนให้เรากดเปิดจากหน้านี้เลย แล้วก็กดอนุญาตตลอดเวลาครับ มันก็จะเด้งให้เราทำการล็อกอิน Gmail เดี๋ยวผมทำการล็อกอิน Gmail ก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว ด้านบนตรงนี้ก็เคลียร์ทิ้งก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแอปพลิเคชันกันก่อนเลย YouTube เมื่อกี้ที่เด้ง ใช้งานได้ แล้วก็ Google Sheet ใช้งานได้ครับ แล้วก็ Google Slide เอกสารอะไรต่างๆใช้งานได้ Google Classroom กดเข้าใช้งานได้ Google Meet ใช้งานได้ครับ โอเค แล้วก็ Google Photo ก็ใช้งานได้นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าจะรองรับแอปของ Google บางแอปเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวไปทดลองการใช้งานกันได้เลยนะครับ ในส่วนของการดาวน์โหลดพวกแอป Google ตัวนี้ เราสามารถดาวน์โหลดได้จากแอป Gallery นะครับ พิมพ์ค้นหาได้เลยนะครับ หรือทำการดาวน์โหลด APK จากเบราว์เซอร์ก็ได้ แต่ถ้าใครมี Aurora Store ก็สามารถดาวน์โหลดจาก Aurora Store ก็ได้ มีบางคนบอกว่าเกมนะครับ บางเกมก็สามารถเปิดใช้งานได้เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนกลับเป็นภูมิภาคประเทศไทยก็ได้นะครับ เข้าไปที่ App Gallery เหมือนเดิม แล้วก็เข้าไปตรงฉัน ก่อนการเปลี่ยนกลับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ให้เราปิดการอัปเดตอัตโนมัติจะดี เพราะว่าอะไร เมื่อมันอัปเดตอัตโนมัติเนี่ย มันจะเป็นเวอร์ชันที่ใหม่กว่า เพราะว่าประเทศไทยเนี่ย มันจะเป็นเวอร์ชันที่ใหม่กว่า มันก็จะเด้งนั่นเอง มันจะเปิดไม่ได้แล้วนะครับ ไปที่การตั้งค่า แล้วก็ไปที่คำว่าอัปเดตอัตโนมัติ ให้เราเลือกปิดตรงนี้เลยนะครับ แต่ถ้าใครลืมปิดยังอยู่ที่ Wi-Fi ที่จริงให้ปิดนะครับ แนะนำให้ปิดเลย เดี๋ยวเปลี่ยนไปที่การตั้งค่า แล้วก็ประเทศภูมิภาคเปลี่ยนเป็นไทย ตรงนี้หน้าจออาจจะมืดหน่อยนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรารีบไปที่ฉัน แล้วก็ไปที่การอัปเดตนะครับ กดลูกศรลงนะครับ รีบทำเลย แล้วก็กดละเว้น กดลูกศรลงแล้วก็กดละเว้น นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันใช้งานได้แล้วยังใช้งานได้อยู่ไหม ใช้งานได้อยู่นะครับ ไม่เด้ง โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำเบื้องต้นเนาะ ใครไปเทสทดสอบแอปอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ก็มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ สวัสดีครับ